สวัสดีคุณผู้ชมครับพบกับรายการหนองคายรีวิวนะครับผลิตรายการโดยอสมทหนองคายนะครับตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดหนองคายครับซึ่งเป็นจังหวัดชายแดนพื้นที่ส่วนใหญ่ติดกับฝั่งแม่น้ำโขงนะฮะตรงข้ามจะเป็นสปปลาวฮะมีพื้นที่แคบแล้วก็มีพื้นที่ที่ค่อนข้างยาวนะฮะมีชื่อเสียงทางด้านวัฒนธรรมการท่องเที่ยวที่ต้องบอกว่าเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะฮะแล้วก็โด่งดังไประดับโลกนะฮะเช่นเทศกาลบั้งไฟพญานาคในช่วงออกพรรษาเนี่ยฮะรวมไปถึงวัฒนธรรมการกินที่ไม่เหมือนใครและมีเอกลักษณ์นั่นเองครับแน่นอนครับจังหวัดเราเป็นจังหวัดที่ติดริมแม่น้ำโขงนะครับฉะนั้นอาหารการกินเราได้จากแม่น้ำโขงเป็นส่วนใหญ่ครับสำหรับรายการหนองคายรีวิว อี พี แรกของเรานะฮะจึงอยากจะนำเสนออาหารท้องถิ่นที่ได้จากลำแม่น้ำโขงนี่เองนะฮะซึ่งวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะไปที่ร้านระเบียงริมโขงฮะบ้านท่ามะเฟืองตำบลเวียงคุกนะฮะเอาล่ะตอนนี้พร้อมแล้วไปกันเลยครับ เอาละครับตอนนี้เราอยู่ที่ระเบียงริมโขงแล้วนะครับแล้วก็เราอยู่กับพี่อู๊ดพี่อู๊ดสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
อ่า
สวัสดีครับ
อ่าครับคุณผู้ชมฮะตอนนี้อาหารเยอะมากเลยเนี่ยครับเราไม่รู้ว่าจะกินหมดหรือเปล่านะฮะสำหรับอาหารของเรามีหลากหลายเมนูต้องถามพี่อู๊ดให้แนะนำทีละเมนูแล้วกันนะฮะว่ามีอะไรบ้างฮะเต็มโต๊ะของเราขนาดนี้ฮะ
เอเริ่มเมนูเรียกน้ำย่อยก่อนเลยนะครับผมกุ้งตะกร้ากรอบนะครับผม
อ่า ตะกร้าก่อนนะฮะชิมเลยนะครับผมชิมเลยนะฮะ
กุ้งตะกร้ากรอบครับผมลองชิมเลยนะครับผม
<laughs> อ่ะคุณผู้ชมหิวนะฮะตอนนี้ อันนี้เป็นกุ้งนะครับอ่าโอ้กุ้ง
ถ้าชอบถ้าชอบถ้าชอบรสชาติก็จะเติมซอสได้นะครับ
ครับ เดี๋ยวลองชิมแบบไม่มีซอสนะฮะกุ้งเด้งมากครับคุณผู้ชม แล้วก็อร่อยที่มันมีข้าวโพดนะครับ
จะหวานจะหวานหอม
อืมเหมาะอย่างยิ่งกับการเริ่มต้นก่อนที่จะทานเมนูหนักๆนะฮะเมนูเผ็ดๆนะฮะอันนี้ก็เหมาะกับเด็กด้วยนะฮะอร่อยครับตอนนี้เรามาต่อกันที่เมนูต่อไปเลยครับพี่อู๊ดนะฮะเขาบอกว่าเป็นเมนู
ได้ครับ ก็
signature ใช่ไหมอันนี้
ใช่ครับใช่ครับอันดับหนึ่งของร้านเลยก็คือชูชีปลาเนื้ออ่อนนะครับผม
ครับผมนะฮะ โอ้ ครับผมนะฮะก็
อยู่ที่เราเราจะสดทุกวัน
ครับ
นะครับผม
นะฮะอันนี้จับสดๆจากแม่น้ำโขงตรงนี้เลยใช่ไหมฮะ
<laughs> สดๆกับแม่ค้าเจ้าประจำครับที่เขามีเขามีเขาจะได้รับมาเขาจะโทรมาบอกเราว่าปลามาแล้วนะเราก็จัดการ
ครับผม อ่า ครับผม อืมอันนี้ถือว่าหากินยากนะครับคุณผู้ชมเนี่ยก็มาที่ระเบียงริมโขงมีทุกวันเลยเมนูนี้
ครับผม มีทุกวันมีทุกวันครับ
ครับผมนะฮะอ่ะชิมเลยนะครับ
ลองครับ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 
อ่าลองเลยนะฮะลองเลยนะฮะอ่า <laughs> ตรงตรงนี้อร่อยสุดใช่ไหม
นี่ตรงนี้เนื้อเนื้อจะแน่นเนื้อจะแน่นเยอะเนื้อจะแน่นเยอะ
เนื้อเยอะนะฮะ ครับผมเดี๋ยวเราลองชิมกันก่อนนะครับคุณผู้ชม น้ำปลาดีนะครับ สดมากครับนะฮะแล้วก็ค่อนข้างหอมกะทินะครับ ฉู่ฉี่นะฮะอันนี้ถือว่าเป็นเมนูที่หลาย ๆ คนมาก็ต้องสั่งใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
ครับผมนะฮะอันนี้ถือว่าเป็น signature ของทางร้านนะครับฉู่ฉี่ปลาเนื้ออ่อนครับ ครับผมพี่อูนฮะตอนนี้ผมทานไปแล้วสองเมนู
สองอย่าง
เกือบ เกือบอิ่มแล้วนะ
ยัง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 ครับยัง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 มีอีกหลายเมนูครับ
ยังไม่อิ่มยังอิ่มไม่ได้ใช่ไหมนะฮะนะฮะ ครับผมนะฮะเมนูต่อไปเนี่ยพี่อูนแนะนำเลยดีกว่าครับ
ต่อไปนะครับผมอ่าเรียกเป็นปลาพุงแตกนะครับผมครับเป็นปลานิลน้ำโขงนะครับปลานิลในกระชังน้ำโขงนะครับสดๆทุกวันเหมือนกันนะครับผม
ปลาพุงแตกอ๋อ ครับ อืม ครับผมนะฮะอันนี้เลยใช่ไหมฮะ
อันนี้เลยครับลองได้เลยครับผม
ผมลองชิมนะครับลองชิมเลยนะครับ
ก็คือเอาปลานิลน้ำโขงมา
ครับ
ผสมผสานกับอ่าน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับโดยใส่ตัวปลาหมึกแล้วก็ตัวกุ้งเข้าไปผสมด้วยนะครับ
นี่ต้องต้องราดน้ำจิ้มแบบนี้ด้วยนะฮะถึงจะเข้ากันนะครับนะฮะ
ใช่แล้วครับใช่แล้วครับ
อันนี้ว่ามีสมุนไพรเยอะแยะมากมายเลยนะครับคุณผู้ชมแซ่บอะ <laughs> เผ็ดเลยแหละนะฮะคุณผู้ชมนะฮะก็ถือว่าใครที่ชอบรสชาติจัดจ้านนะฮะเมนูนี้แนะนำเลยครับปลาพุงแตกนะครับ
ปลาพุงแตกใช่ครับ
ครับผมครับผมเดี๋ยวเรามาชิมกันต่อนะครับวันนี้เราค่อนข้างมีปลาที่ค่อนข้างหลากหลายครับพี่โอ๊ตนะฮะไม่ว่าจะเป็นปลาคังนะฮะปลานิลนะครับปลาช่อนนะฮะหรือว่าจะเป็นปลาเนื้ออ่อนที่ไซส์
ใช่ครับครับ
big ใหญ่บิ๊กเบิ้มนะฮะมีที่นี่ที่เดียวนะครับอันนี้เดี๋ยวเรามาชิม
ครับครับ ทีนี้ทีนี้ก็จาก
ครับ
น้ำโขงก็ขึ้นไปบนอ่าทุ่งนานะครับผมเป็นปลา
อ่าทุ่งนาทุ่งนาแถวๆนี้ไหมฮะ
ใช่เลยครับผมปลาช่อนนานะครับปลาช่อนนานะครับผมไซส์ไซส์ขนาดประมาณแปดขีดนะครับผม
ครับผม อ่าปลาช่อนนา ครับ อ๋อแปดขีดนะครับ
เรามาทำเป็นปลาช่อนลุยสวนนะครับ
อืมหาสดๆเลย
รส รสชาติก็คือลุยสวนแหละครับผมพริกขี้หนูสวนอะไรสารพัดเลยครับอยู่ในนี้นะครับ
ครับ อา นะฮะ สมุนไพรครับใครที่ชอบอ่าเรื่องราวของรสชาติที่ออกสมุนไพรหน่อยนะครับเมนูนี้ห้ามพลาดนะครับเดี๋ยวผมชิมเลยดีกว่านะครับอาชิมเลยดีกว่านะครับอาอืมสมุนไพรเยอะเลยครับนะครับนี่เป็นปลาช่อนสวนนะครับแหม
แน่นอนเลยครับแน่นอนครับแน่นอนครับ
<laughs> ผมหลงในสวนแล้วครับตอนนี้นะฮะสวนใหญ่มากนะครับมีสมุนไพรนะครับอร่อยตรงถั่วเนี่ยครับมันจะมันๆหน่อยนะครับพี่อู๊ดนะครับ
ใช่แล้วครับใช่แล้วครับ
อาคำใหญ่หน่อยนะครับอันนี้อื้อฮือคือว่าเมื่อกี้ว่าแซ่บแล้วนะ <chuckles>
มาเจอนี่อีกใช่ไหมครับ
แซ่บกว่านะครับ
อันนี้คือสวนล้วนๆเลยครับสวนทุ่งนาอันนั้นจะมีทะเลปนผสมหน่อยหนึ่งนะครับผมเป็นทุ่งนา
ครับผม อืม อื ม ขึ้นจากน้ำโขงนะฮะ
มาขึ้นทุ่งนา
มาที่ทุ่งนานะครับอืมวันนี้เดี๋ยวจะพาไปเมนูต่อไปนะ
ครับผม
เดี๋ยวเราจะไปหลายๆสถานที่นะครับคุณผู้ชมฮะ ครับผมพี่อ้วนฮะเรามาถึงเมนูถัดไปดีกว่าเรา ลงโขงนะฮะแล้วก็ไปที่ทุ่งนามาแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาชิมอะไรที่มันคล่องคลอหน่อยเนี่ยฮะ
ครับครับ อ่าคราวนี้เราจะลงน้ำเลยครับผม
ครับผมอ่ะเดี๋ยวพาลงน้ำอ่า
นะครับลงน้ำเลยลงน้ำเลยอาจจะเจอพญานาคนะครับผม
ครับ อ่า <laughs> อันนี้ต้มไม่ใช่ต้มยำใบยา
นะ ไม่ใช่ไม่ใช่ครับผมเป็นเป็นต้มยำปลาคังนะครับจะคล้ายๆกับปลาบึกนะครับผมแต่ปลาบึกเนี่ยเขาไม่ค่อยนิยมมามาทำแบบนี้เท่าไหร่เพราะว่ามันเขาจะเยอะนะครับและหนังเขาจะหนาถ้าเป็นปลาคังเนี่ย
ไม่ใช่นะ นะครับ ปลาคัง อ๋ อนะ ครับ อ่านะฮะ ครับ
หนังเขาจะบางและเนื้อเขาจะแน่นกว่าไม่ค่อยมีมันด้วยนะครับผม
ครับ อืมนะฮะก็ถือว่าเป็นปลาเศรษฐกิจของ
เป็นอาหาร
จังหวัดหนองคายนะครับนะฮะแล้วก็อ่าเรียกว่าอ่าปลาบึกเนี่ยเป็นราชินีนะฮะแม่น้ำโขงเนี่ยฮะแต่ว่าปลาคังนี่เป็น
เมืองไทยเลยใช่ครับ เป็น
เป็นรองราชินีมาอีกนิดนึงนิดนึงเนาะนะฮะเดี๋ยวลองชิมดีกว่าครับพี่โอ๊ตฮะ
<laughs> โอเคครับลองเลยครับลองเลยครับผมสดๆเลยครับผม
อันนี้สดๆเลยใช่ไหมฮะ สดๆจากแม่น้ำโขงนะครับเดี๋ยวลองชิมดูนะฮะ ว้าว นี่ครับ นี่ฮะ เดี๋ยวเราจะชิมนะครับ ชิมน้ำด้วยนะฮะพี่ อันนี้เป็นต้มยำน้ำข้นนะครับ
ต้มยำน้ำข้น
น้ำข้นนะครับ อืมถ้าได้ข้าวน่าจะดีนะพี่วุฒิ
นี่แหละครับนี่แหละครับนี่
<laughs> นะฮะนะครับอันนี้เป็นปลาคังนะฮะถือว่าเป็นปลาเศรษฐกิจของจังหวัดหนองคายนะครับแล้วก็ถ้ามาถึงหนองคายเนี่ยพลาดไม่ได้สำหรับเมนูนี้นะครับต้มยำปลาคังฮะตอนนี้มาถึงเมนูสุดท้ายแล้วครับคุณผู้ชมครับนะครับเราพาไปลงน้ำโขงนะครับไปทุ่งนาแล้วเรียบร้อยนะครับเดี๋ยววันนี้พี่วุฒิจะพาไปเมืองนอก
ฟาร์ม
ไปไหนฮะ
ไปฟาร์มหมูครับ
ไปฟาร์มหมูนะครับฟาร์มหมูนี่อยู่ประเทศอะไรฮะ
ฟาร์มหมูครับฟาร์มหมูโอ้โหฟาร์มหมูอยู่ประเทศเยอรมันครับผม
โอ้เยอรมันฮะวันนี้พาไปเยอรมันนะครับวันเออวันนี้ใส่ลิเวอร์พูลนะฮะนะครับเดี๋ยววันนี้พาไปเยอรมันนะครับ
แต่ลิเวอร์พูลมาครับผม ครับครับ
อันนี้จุดเด่นของของเราคืออะไรฮะ
ก็จะเป็น ขาหมูเยอรมันขาหมูเยอรมันครับจะกรอบนอกนุ่มนุ่มใน
ครับ
นะครับผม
สูตรพิเศษของทางร้านเป็นแบบไหนฮะอันนี้
ก็ผ่านการตุ๋นยาจีนมานะครับอ่าพวก
ครับ
พวกสมุนไพรยาจีนเนี่ยจะซึมเข้าไปในเนื้อนะครับผมพอกินแล้วมันจะได้รสชาติ
อื ม ครับ
นะครับเหมือนกับเรียกน้ำย่อยอีกอย่างหนึ่งเหมือนกัน
อ่าฟิตปึงปังไหมฮะ
ก็ต้องต้องลองดูคืนนี้แหละครับต้องลองดูคืนนี้
<laughs> ต้องรอดูต้องต้องพิสูจน์ดูนะครับคุณผู้ชมฮะเอาเดี๋ยวผมพิสูจน์เลยแล้วกันนะครับ
ครับครับครับ
โอ้โห นี่เลยนะครับ
จะจิ้มกับซีฟู้ดก็ได้กับซีอิ๊วขาวก็ได้
ครับผม อืมหอม เครื่องเทศนะครับ รสชาติดีครับคุณผู้ชม เอาละนะครับวันนี้เรามีเมนูที่หลากหลายนะครับที่ระเบียงริมโขงของเรานะครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่อู๊ดด้วยนะครับที่
ครับผมครับผม
อ๋อเรียกว่า จัดเต็มจัดหนักให้เราวันนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นเมนูที่เป็น signature นะฮะอย่างปลาเนื้ออ่อนที่ไซส์บิ๊กเบิ้มนะฮะที่นี่ที่เดียวนะฮะแล้วก็รวมไปถึงเมนูต่างๆนะฮะที่พาลงน้ำด้วยนะครับไปทุ่งนาด้วยลงไปเมืองนอกด้วยนะครับเอาล่ะนะฮะเดี๋ยวให้พี่อู๊ดฝากร้านนะฮะส่งท้ายกันหน่อยดีกว่าว่าระเบียงริมโขงเราเป็นยังไงมายังไงฮะ
อ๋อโอเคครับผมก็กราบเรียนเชิญทุกท่านนะครับผมมาเที่ยวที่หนองคายก็ได้เวลาหิวนะครับเรียนเชิญมาที่ร้านระเบียงริมโขงของเรานะครับเรามีอาหารหลากหลายเมนูนะครับผมรับประทานอาหารไปด้วยนะครับอยู่ท่ามกลางบรรยากาศติดน้ำโขงนะครับตามที่เห็นวิวนะเรามีห้องจัดเลี้ยงบริการฟรีนะครับสามารถร้องเพลงได้ห้องแอร์นะครับร้านข้างนอกก็สามารถนั่งห้อยขานะครับเป็นร้านเดียวนะครับที่มีห้อยขาชมโขงนะครับผมโครงการเราเที่ยวด้วยกันร้านเราก็เปิดรับสิทธิ์ให้บริการกับคุณลูกค้าที่มาใช้บริการเราได้ตลอดนะครับผม
ครับ ครับผม ครับผมนะฮะสำหรับใครที่ลงทะเบียนไว้นะครับก็สามารถใช้บริการที่ระเบียงริมโขงเราได้เลยนะครับ
ขอบคุณ ลงทะเบียนไว้ครับ ที่ร้านเราได้เลยใช่ครับผมตามสิทธิ์ที่แต่ละคนได้
ครับผมนะฮะระเบียงริมโขงเราอยู่ที่ไหนครับพี่อุ๊ด
อ๋ออยู่ติดถนนเลียบน้ำโขงนะครับเส้นหนองคายท่าบ่อนะครับบริเวณกมที่สิบแปดบวกสิบเก้านะครับผมติดถนนเลยครับ
ครับผม ครับผมนะฮะวันนี้ต้องขอบคุณพี่อุ๊ดมากๆเลยนะฮะที่ จัดสรรเมนูให้เราได้ทานกันในวันนี้นะฮะวันนี้ขอบคุณมากๆครับพี่อุ๊ดสวัสดีคร
ขอบคุณมากครับขอับคุณมากครับ
บ ส่วน อี พี หน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนนะครับอย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube ของเราด้วยนะฮะกับ MCOT NONGKHAI Channel ครับวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับ